สวัสดีจ้ามนุษย์โลก สวัสดีจ้ามนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกทุกท่าน ชาวไทยชาวอะไรก็แล้วแต่ ทุกชาวนะครับ ที่รับชมกันอยู่ สวัสดีอย่างเป็นทางการขอต้อนรับสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ อ่ะนะครับ ยังไงกันต่อดีครับ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ทักทายกันเข้ามา เป็นพันเป็นหมื่นคนโอ้ยตอบกันไม่ไหวอ่านกันไม่อุ้ย <laughs> ไม่ได้ประชด เป็นการชี้นำให้มันเกิดเรื่องนั้น เราอยากให้เรื่องอะไรเกิด เราก็จะต้องคิดชี้นำเรื่องนั้นนะครับ แม้เราไม่อยากให้มันเกิด ถ้าเราไปคิดชี้นำมันก็จะเกิดเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่ท่านคิดและท่าน รู้สึกได้ ฝังจิตฝังใจกับเรื่องอะไรนะครับ มีกรณีตัวอย่างนะครับ ก็ยังคาราคาซังกันอยู่นะครับ ผมรู้จักกับน้อง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ย เขาก็รักกันดีมาตลอดนะครับ อ่า พอมีลูกปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมครับ เลี้ยงลูก <coughs> ซึ่งผู้ชายเนี่ยหน้าตาดี ผู้หญิงก็หน้าตาดีแหละ อยู่กันมาอย่างสงบสุข อืม พอผู้หญิงไม่ได้ทำงานต้องเลี้ยงลูกทุกวันนะครับ เขาก็เริ่ม จะจับผิดแฟนเขาที่ออกนอกบ้านเพื่อไปหาเงินมาเลี้ยงทุกวัน ผมรู้สึกได้ว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะครับ เขาหน้าตาดี เขา การงานเขามีเหตุให้ต้องพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้ เขาไม่ได้เคยมีนะครับ แต่วันนี้มันมีแล้วครับ <laughs> เพราะไอ้น้องผู้หญิงเนี่ยสะกดจิตมาหลาย น่าจะเป็นเวลาหลายปีแล้วล่ะ อย่างน้อยก็สองปีสามปีอ่ะ แล้วก็ชอบไปขุดคุยดูใน เฟซบุ๊ก ในช่องนู้นช่องนี้ แล้วเป็นไงครับ ตอนนี้เจอกับถ่ายรูปกับผู้หญิง ซึ่งไม่รู้ว่าถ่ายเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็น อะไรอ่ะ แฟนคลับหรืออะไรสักอย่างเขาทำอาชีพที่มีคนติดตามครับ ไอ้น้องนางนี้ก็ มีชู้แน่ๆ มีชู้แน่ๆ มีคนอื่นแน่ๆ มีผู้หญิงคนอื่นแน่ๆ ลุงมันต้องมีคนอื่น ลุงมันต้อง และในที่สุดมันก็มีจริงๆ อ่ะ ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่า มันเป็นไปอย่างนั้นจริงๆครับ มันต้องการให้เกิด ต้องการให้เกิดไหม ให้แฟนไปมีคนหญิงอื่น มันไม่อยากให้เกิดหรอกครับ แต่ด้วยจิตที่มัน ฝังลึกฝังแน่นเนี่ย สะกดจิต เหมือนสะกดจิตโดยไม่รู้ตัวนะ ผมเคยบอกนะ เขาก็รู้จักผมดี เขาผมก็พูดก็สอนเขา คือตลอดรอดฝั่ง อยู่กันได้มาด้วยดีจนมาถึงคราวนี้มาปรึกษาผม ผมก็เอาที่เธอสบายใจ ถึงขั้นจะหย่าร้างกันเลย เอ้ย อย่าพึ่งขนาดนั้น <coughs> อันนั้นมันคือทางเลือกสุดท้าย <coughs> นะครับ ก็คงไม่ได้อยากให้มี แต่มันมีขึ้นมาจริงๆแล้วจะทำยังไงครับ ก็ต้องกล้าสู้ความจริงครับ ยังคุยกันได้ ยังอะไรกันได้นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงนะครับ อย่าได้ขี้ระแวงขี้สงสัยนะครับ สงสัยก็ถาม ถามก็พูดกันตรงๆนะครับ อย่าโกหก นะครับ ไม่พอใจเรื่องอะไร รู้สึกอะไรผิดปกติก็คุยกันครับ สำหรับชีวิตคู่ครับ มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ ไม่เกี่ยวคนอื่นนะครับ ใครไปบอกว่าพอไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นแล้ว เขาดีกันเราก็เป็นหมา ผมก็ช่วยมาเยอะแยะมากมายนะครับ หลายสิบคู่ ผมก็ยังเป็นคนอยู่ปกติ ผมไม่ได้เป็นหมูเป็นหมาอะไร ผมก็ยังเป็นคนอยู่ กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กิน บะหมี่ กินขนมจีน กินราดหน้าผัดไทยผัดซีอิ๊ว ก็ยังกินเหมือนคนปกติครับ ไม่เคยกินอาหารเม็ด ไม่เคยนึกอยากด้วย มันเป็นการปลูกฝังที่ผิดๆ แล้วมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ พอก็ดีกันมึงก็เป็นหมา เป็นหมาในที่นี้มันคือไม่ใช่หมาจริงหรอกครับ เป็นหมาก็คือว่ามึงเสือกอะไรด้วยกับเรื่องผัวเมีย เขาก็จะมาว่าเราทีหลัง ผมไม่กลัวครับ ถ้า ถ้าเข้ามายุ่งกับผมอะ ผมก็จะลุ่งใส่กลับไปยุ่งด้วย อ่า ช่วยเหลือปรึกษา แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องไม่ได้ขอร้องผมก็จะไม่ยุ่ง อืม อันนี้คือทัศนคติหรือวิธีคิดอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เราคิดแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้น เรื่องผัวเมียไปยุ่งเขา เดี๋ยวเขาดีกันเราก็เป็นหมา มันก็ฝังครับ มันก็ฝังไปในจิต ฝังไปในจิต แล้วก็เชื่ออย่างนั้น เชื่ออย่างนั้น ถ้าเราไม่ห้ามหรือเราไม่ปรึกษา อืม เขาไม่ได้ปรึกษาเรา เราไม่ห้าม เราไม่ชี้นำ เราก็ไม่ผิดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเป็น เขาให้ความเชื่อถือว่าเราต้องปรึกษา ปรึกษากับเรา เราก็ต้องช่วยครับ ครับ เป็นทานบารมี ยินดีรับ ยินดีช่วยครับ ได้บารมีทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่ะ นะครับ วันนี้ อ่า เข้าเรื่องวันนี้เราจะเปิดไพ่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ประจำวันที่ สิบแปด สิบแปด นะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ นะ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ มาเปิดชมกันเลยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ หรือท่านที่ชมอยู่แล้ว เคยชมกันอยู่แล้วก็ ฝาก แบ่งปันส่งต่อให้เพื่อนฝูงญาติมิตรของท่านได้รับรู้ว่ามันมีหมอดูประหลาด ประหลาดแล้วเหนือชั้น เหนือกว่าชาวบ้านเขา ที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันแล้วมันทำมาแหละ เออ อ่ะ ส่งต่อไปให้เพื่อนฝูงคนที่เรารักชมด้วย อ่ะ มาเปิดใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่ แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบอ่าเรียบร้อยครับ อ่ะ ทุกท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วย จะพาท่านท่องโลกครับ โลกสมมุติและโลกของความเป็นจริงอืมเตรียมตัวพร้อมครับอ่า อย่าดิ้นเลยอย่าดิ้น เออ ใบที่หนึ่ง เฮ้ย หกถ้วย อะไรนะเมื่อวานดูคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้หกถ้วยนะครับก็ได้หกถ้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้วยมันคือการความรักการกินกันอยู่ที่พักอาศัยสุขภาพก็ได้นะครับหกถ้วยแปลว่าผู้หญิงและเด็กแปลว่าการกลับมาของรักเก่าเรื่องเก่าเหตุการณ์เก่าเพื่อนเก่า ทุกอย่างที่เป็นเก่ามันกลับมาใหม่นะครับ ให้เราดีใจหรือเสียใจมันเป็นได้หมดอยู่ที่ตัวต่อไปอืมอย่ากลับมาเลยดีกว่า <laughs> ถ้ากลับมาอย่างเงี้ย เดทไม่ใช่ความตายนะครับเดทไม่ใช่เรื่องของความตายเลยไม่ได้เกี่ยวเลยครับ สำหรับไพ่ยิปซีและตามสถิติที่ผมดูมานะครับ คนถึงเวลาตายมันก็ต้องตายแหละครับ บอกได้เลยว่าคนแรกก็คือน้องชายผมเองนะครับดู อ่ะมี Magician นะครับ Magician แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้าหนึ่งดาบ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands King of Swords และก็ เมื่อวานก็มานะถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานคงไม่จำความเสื่อมขนาดนั้นนะมาแน่สองตัวนี้ นะครับ หนึ่งดาบก็มาตรงนี้กับหนึ่งไม้เท้า ยุงยังเดี๋ยวประจับกินเลย <coughs> มาดูไพ่นะครับไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่ก็คือ The Death แล้วก็ The Magician นะครับ The Death แปลว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่สำหรับสถิติผมนะครับเมื่อมันจะมีเหตุการณ์ร้ายๆแรงๆมันจะมีเหตุการณ์ อะไรเนี่ยมันคาราคาซังมันน่าเบื่อว่ะมันโอ้โหวิ่งแบบใช้ยาแรงมันจบแม่งเลยดีกว่าเออนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะหนึ่งดาบนี่เอาแล้ว คิงดาบนี่ก็เอาแล้วเอาไม่อยู่แล้วห้ามยากแล้ว ไอ้บทสรุปเนี่ยมันลงที่แปดดาบเนี่ยมันแสดงว่ามันต้องมีเรื่องที่โคตรอึดอัดโคตรตีบตันโคตรจะแบบ หัวจะระเบิดอ่ะถ้าไม่ปลดปล่อยไม่ ไม่ปลดปล่อยมาหรือว่าไม่ กระทุ้งมันออกมา โอ้ยอึดอัดตาย สุขภาพจิตเสีย โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้าด้วยอ่าเพราะฉะนั้น ในแนวทางมันบอกมาแล้วว่ามันมีไพ่เดทต้องจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับคุณมีความอึดอัดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือภาพรวมนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องสุขภาพคุณก็ไปเช็คให้มันขาดไปเลยไปตรวจให้มันขาดไปเลยอ่ะบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือดทำบุญลงศพเพื่อลดละกรรมนะครับได้ไพ่เดทเนี่ย บางทีไพ่เดทมันก็กลายเป็นคนดวงแข็งอ่านะครับ ถ้าใครมีเหตุจะผ่าตัดศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะครับถือว่าท่านได้ทำแน่ ท่านได้เจ็บตัวแน่ๆ ท่านได้เจ็บตังค์แล้วเสีย เจ็บตัวแล้วเสียตังค์ไม่ใช่เจ็บตังค์เฮ้ย เจ็บตัวแล้วเสียตังค์แน่ๆจะสวยหรือไม่สวยจะหล่อหรือไม่หล่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีจงใจที่จะทำอยู่แล้วนะครับอ่า ถ้าเรื่องอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่แนวโน้มที่มันจะใช้อารมณ์มันมีสูงนะครับ คงจะอึดอัดน่าดูนะปีแปดดาบแปดถ้วยคือมันไม่จบมันค้างค้างคามันครึ่งครึ่งกลางกลางมันไม่จบไอ้หกถ้วยเนี่ยอาจจะมีเด็กหรือผู้หญิงสร้างปัญหาให้เราหรือเราอ่ะไปเกี่ยวพันแล้วมันสร้างปัญหาให้เราก็ได้ไม่ใช่เกี่ยวกับเขาบางทีก็เรานั่นแหละเป็นคนสร้างนะครับ The Magician อยู่ข้างตัวนั่นคือ คุณรับรู้ด้วยโดยสัญชาตญาณว่าคุณจะต้องทำแบบไหนซึ่งคุณจะต้องใจแข็งและเด็ดเดี่ยวมากนะครับในการที่จะตัดสินใจในครั้งนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องการงานนะครับมีเจ็ดไม้เท้าโชคเรื่องการงานคิงไม้เท้า คิงไม้เท้าการงานเจริญเติบโต ขึ้นตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนชั้น เด็กไม้เท้าคือการ เรียนรู้การงานระยะสั้นหรือการทำงานก็ งานงานที่มันไม่อยู่กับที่อ่านี่มันเบื่อที่จะนั่งนะเนี่ยงานที่มันเคลื่อนไหวแต่ส่วนมากเนี่ยมันเดินทางไม่ไกลนะครับเดินทางไม่ไกลเด็กไม้เท้าเนี่ย ตะเข็บชายแดนกรุงเทพเป็นหลักน่าจะประมาณนั้นนะครับเรื่องงานก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่อันตรายอะไรนะครับ แต่อย่าลืมนะครับไพ่ใหญ่มันส่งผล กับเราเยอะนะครับท่านมีความคิดจะเปลี่ยนงานหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีอ่ะมันน่าจะเรื่องอื่นมากกว่านะครับเรื่องงานไม่มีไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาท่านก็แค่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือทำความเข้าใจธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของงานธรรมชาติของเจ้านายธรรมชาติของเพื่อนร่วมงานธรรมชาติของลูกค้า เข้าใจธรรมชาติ ก็แม่งเป็นคนแบบนี้อืมเราไปเปลี่ยนมันไม่ได้อะมันเปลี่ยนไม่ได้เราก็เปลี่ยนที่ตัวเราถูกไหมเออมันง่ายกว่าเปลี่ยนที่ตัวเรานะครับถ้ามันไม่ไหวเราก็จะไปทนทำไมแต่ถ้ามันไหวแล้วมันคุ้มกับวิธีการที่จะต้องทนทนไปเถอะนะครับสักวันเราก็จะหลุดพ้นเองเพราะทุกอย่างมันผ่านมาเพื่อจะผ่านไปนึกภาพออกนะครับนึกภาพตามว่าทุกอย่างมันผ่านมาเพื่อจะผ่านไปวันนี้มีดีพรุ่งนี้ก็มันก็อาจจะแย่มีแย่มันก็มีดีมันมีอยู่แค่นี้นะครับอ่ะต่อมาเรื่องการเงินไม่มีไพ่เงินขึ้นเลยนะครับ แผนไพ่ดาบไพ่ดาบก็ดาบแปดเนี่ยหนึ่งเนี่ยคิงเนี่ย เดทเนี่ยระวังจะเสียเงินเพราะเด็ก และผู้หญิงอ่า จะรักษาสุขภาพเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เรื่องการเงินมันไม่ได้ขึ้นแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าจะมีหรือมากมายก่ายกองหรือว่าจะต้องเสียอย่างเดียวแต่มีเหตุถ้าจะเสียทรัพย์อ่ะไพ่ถึงการเสียทรัพย์ก็คือเนี่ย คิงดาบ แปดดาบ หกถ้วยนี่ก็เจออะไรถูกใจก็ใส่เหมือนกันนะใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะหกถ้วยเนี่ยอืม จะเสียเงิน ถ้าท่านไม่มีไม่มีอะไรเสียเงินนึกนึกไม่ออกก็หาเรื่องเสียเงินเองสักให้มันเกิด บุญเกิดบารมีเกิดทานก็ทำบุญบริจาคทานอะไรไปบ้างก็ได้นะครับเพราะมันขึ้นไพ่เดท ไพ่เดทบอกแล้วว่าดวงแข็งครับไม่ต้องกลัวเรื่องตายครับไม่ตายครับยาก <laughs> อ่ะต่อมาเรื่องความรักนั่นแหละน่าจะมีปัญหาดูๆแล้วแปดถ้วยมันเบื่อแล้วหกถ้วยโอ้ยหาความรักครั้งเก่าซึ่งมึงเป็นคนเลิกเขาเองไม่ใช่เหรอ <laughs> มีคนไล่เขาไปเองไม่ใช่เหรอ ฮะอีอ้วน <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะมันไปตามอารมณ์ <laughs> ผมก็ผมเจออะไรมาผมก็จะพูดมันเหมือนมันติดปากอ่ะ คือมีคนบอกผมหลายคนว่าเวลาผมทำหน้าที่เนี่ยเปิดไพ่หรืออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคนตอนปกติ คือมันพิเศษมันเพิ่มลูกชิ้น <laughs> เพิ่มลูกชิ้นเพิ่ม เพิ่มถั่วงอกให้มาด้วยครับมันพิเศษ มันเหมือนเป็นอีก มิติหนึ่งภาคหนึ่งผมซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวหรอกบางครั้งสิ่งอะไรไม่รู้บางทีมันก็ครูบาอาจารย์นะครับตั้งจิตขอท่านให้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยท่านก็มาช่วย ท่านก็มาแบบกระซิบในหูกระซิบอยู่ที่หัวบ้างก็มีนะครับ อ่ะนะครับ เรื่องการเงินนะครับไม่ขึ้นไม่โดดเด่นอ่าต่อมาเรื่องของความรักความรักก็ทำท่าจะไม่เด่นเพราะแค่หกถ้วยแปดถ้วยนะครับล้างลา ร้างลาเลิกเลิกราก็ คุณรู้อยู่แล้ว คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่คุณทนอยู่มันเนิ่นนานแสนนานอยู่แล้วนะครับคุณจะดีเด่นเรื่องการงาน แต่เรื่องหนึ่งมันจะไม่เด่นก็คือเรื่องความรักนะครับ ไปแอบมีดุงมีเด็กแล้วเขาจับได้แล้วดิ <laughs> แล้วแล้วเขาขอให้เลิกก็ไม่เลิกด้วยนะเออ เสน่ห์แรงเหรอเรา <laughs> อย่าทนฝืนดีกว่าอย่าทนฝืนอยู่ด้วยกันถ้าอยู่ด้วยกันก็อย่าฝืนต้องอยู่ด้วยความเต็มใจครับอย่าฝืนทนเพราะมันอึดอัดมันอึดอัดทั้งคู่ เอาการเอาชนะกันในทางที่ผิดมันไม่ได้สร้างอะไรที่ดีขึ้นมานะครับนึกถึงลูกถึงครอบครัวไว้ให้ดีนะครับมันเกี่ยวพันหมดอย่าใช้อารมณ์มากครับเพราะเดทอ่ะมีแนวโน้มคิงดาบก็เหมือนกันถึงคือผิดไม่ได้ผิดนิดเดียวไอ้คิงดาบอ่ะมันมันลงโทษสถานหนักอย่างเดียวมันไม่มีผ่อนปลนเลยเนี่ยมันตึงเกินไปอะครับเนี่ยดูหน้าดิดูหน้ามัน เห็นไหม ตึงไหมล่ะ ตึงไหมล่ะ เออ นั่นแหละ เรื่องความรัก ตัวใครตัวมันแล้วกัน <laughs> ถ้ามันอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้ก็อยู่กันแบบเพื่อนเนี่ย แมจิเชียน ถ้าแมจิเชียนความรักของแมจิเชียนมันเป็นความรักที่แบบเพื่อนนะครับ ไม่ต้องมีกฎ ไม่ต้องมีข้อห้าม ไม่ต้องมีข้อแม้ ไม่มีเหตุผลไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ อยู่เพราะอยากสบายใจอยู่ไม่อยากอยู่ก็คือต่างคนต่างแยกไปทำอะไรที่มันไม่ต้องมาเกี่ยวพันกันที่ไม่ต้องต้องมามีเรื่องมีอารมณ์อะไรต่อกันนะครับ อ่ะ เรื่องสุขภาพ โอ้ เยอะ กระดูกทั่วร่าง ผมบอกได้เลยว่ามีเจ้ากรรมตามมาแล้วนะครับ ท่านมีเจ้ากรรมตามนะครับ เจ้ากรรม อ้าว กูหามึงเจอแล้ว มึงอยู่นี่นี่เอง กูเล่นมึงแล้วล่ะ อืม ถ้าเรื่องสุขภาพท่านต้องทำบุญทำทานด้วยยาสมุนไพรด้วยยาที่มันมีรสชาติขมๆ ยาต้มยาหม้ออะไรก็ได้ครับ ถ้าจะให้ดีอ่ะท่านไปทำซื้อยาบริจาค หรือท่านช่วยเหลือคนรอบตัวที่ท่านรู้จักใครสักคนหนึ่งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรที่เขาป่วยเป็นโรคมหัศจรรย์พันลึกที่แบบหาสาเหตุไม่ได้ แล้วแล้วก็ทำท่าแบบร้ายแรงครับ อ่าลืมบอกว่าเดทนี่มันเป็นอุบัติเหตุก็ได้ด้วยนะครับ เสียเลือดนะครับ ปางตายแต่ไม่ตายครับ เชื่อผมไม่มีไม่ถึงขนาดนั้น เสียเลือดแน่ๆดวงผ่าตัดก็ใช่นะครับ แต่ไม่อยากโดนผ่าตัดไม่อยากเสียเลือด ท่านก็จัดการแก้เคล็ดอย่างที่ผมบอกบริจาคเลือดซะนะครับ ไปทำศัลยกรรมอย่างเบาที่สุดก็ทำฟงทำฟันนี่แหละครับ อืมนะครับ แล้วก็ถวายสังฆทานอย่างที่บอกอ่ะ ยารสชาติขมๆมันแก้กรรมนะครับ ยาขมเม็ดตาใบหงใบห่ออะไรเนี่ย มันแก้กรรมเรื่องของโรคประหลาดโรคเวรโรคกรรมนะครับ แปดดาบเนี่ยกระดูกคือเจ้ากรรมมาแน่นอนครับ สายตาไมเกรนความดันนะครับ เส้นเลือดในโลโลหิต เส้นโลหิตในสมองตีบ ตันแตกเสี่ยงครับ เสี่ยงมากครับ แล้วไพ่เดทขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเรื่องสุขภาพท่านน่ะ หมอเคยพูดเปรยๆอะไรไว้ มันกำลังจะจู่โจมท่านนะครับ อ่ะ วิธีการให้มันผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าแก้เคล็ดนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำมาเป็นประจำนะครับ ซึ่งก็ได้ผลนะครับ ได้ผล แต่ท่านต้องมีศรัทธาจริงๆนะ อ่า รู้จักพระพิฆเนศใช่ไหมครับ อืม พระพิฆเนศ นี่ครับ พระพิฆเนศ จริงๆก็จะมีไฟกระพริบนะ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศอาจจะแก้กรรมเรื่องเกี่ยวกับโรคเวรโรคกรรมนะครับ แล้วก็เรื่องของภัยมืดทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้าท่านบูชาอยู่ท่านก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อ่ะ มันก็ครบทุกด้านแล้วนะครับ สิ่งที่เตือนให้ระวังก็คือเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่อง ใจร้อนแล้วจะเกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาถึงนะครับ ป่วยออดออดแอดแอดกระสอบกระแสมามาทีเดียวเลยนะ จิตใจที่เข้มแข็งเท่านั้น มันจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ไหม มันก็ได้ ถ้าท่านเชื่อจริงๆว่ากูไม่ป่วย กูไม่เป็นโรคนู้นไม่เป็นโรคนี้ หนึ่งดาบเนี่ยไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงตายครับ หนึ่งดาบคือถ้าจะเจอผ่าตรงผ่าตัดเจออะไรก็สาหัสนอนกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ เออ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ประจำวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ทำไมต้องนับด้วยกูจำไม่ได้ไง สิบแปดถึงสี่กันยายนนะครับ คิดสิ่งใดต้องการอะไรนะครับ อยู่ในจิตอยู่ในสมองในแนวทางความคิดอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำเลยนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ การที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งดาบนะ ผมมองว่ามันคือการต้องปรับตัวเข้าหากับสิ่งบางอย่าง ต้องปรับตัวเรื่องงาน ปรับตัวเรื่องความรัก หรือ ปรับตัวเรื่องการ การยินกันอยู่แล้วการ รักษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ต้องปรับตัวมันฝืน มันฝืนแล้วมันจะดีนะครับ เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆทอดทิ้งไปอย่าไปจำไม่สนใจมัน เรื่องเจ้ากรรมนายเวรมาก็ส่งบุญให้เขาไปใส่บงใส่บาตร ถวายวัดถวายพระอะไรไปนะครับ ตั้งจิตเลยขอให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาผลบุญนี้ ผลบุญที่ข้าพเจ้ามอบให้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ถวายแด่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาผลบุญแล้ว นี้แล้วช่วยนำส่งผลบุญนี้ต่อให้กับ เทวดารักษาตัวข้าพเจ้าณบัดนี้เวลานี้ และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าโรคเจ้าภัยที่ติดตามจองเวรข้าพเจ้าอยู่ณบัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ ทำไมต้องพูดเดี๋ยวนี้เวลานี้ เพราะท่านไม่รู้หรอกว่าดวงจิตไหนก็กำลังเล่นท่านอยู่นะครับ แต่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้แน่นอนครับพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์เพราะนั้นเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้ารู้ ท่านก็จะส่งบุญให้กับไอ้เจ้ากรรมเจ้ากรรมนายเวรเจ้าโรคเจ้าภัยที่มันกำลังเล่นท่านอยู่กำลังเกาะแข้งเกาะขาปิดหูปิดตาท่านอยู่เนี่ย ถึงนะครับจะได้ไม่ต้องหว่านให้ให้เจ้ากรรมนายเวรปุ๊บนี่มันก็เหมือนหว่านนะโอ้โหแล้ว คิดว่ามีกี่เจ้ากรรมนายเวรอ่ะมันเยอะอ่ะเพราะนั้นต้องระบุแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว อ่าถ้าฟังไม่ทันก็ถอยหลังกลับไปฟังได้ครับดีตรงนี้แหละครับเออ <laughs> ก็ ประมาณนี้แหละครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับไม่มีอะไรที่ จะทำร้ายตัวตัวเราได้นะครับเท่ากับจิตใจของตัวเราเองเพราะฉะนั้นดูแลหัวใจดูแลพลังจิตดูแลความคิดดูแลสติตัวเองให้ดีนะครับมีเหตุมีผลนะครับเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เชื่อ ว่าเรารักตัวเองเราเคารพตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะคุ้มครองเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งร้ายๆทั้งหมดทั้งมวลทั้งปวงทั้งหลายทั้งหลายแหละนะครับ แล้วก็ให้ประสบแต่โชคดีนะครับถ้ามันจะมีอะไรไม่ดีก็ขอให้มันหนักเป็นเบานะครับ ซึ่งมันห้ามกันไม่ได้มันจะมีก็ต้องมีครับ แล้วก็อืมแล้วก็นะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเขาบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับก็ มึงจะก้อทำไมบ่อยๆก็ทำไมอ่ะกูก้อแล้วทำไมเสียตังค์เพิ่มอ่ะ เออไม่เป็นไรพูดต่อ <laughs> ขอทุกท่านโชคดีแล้วก็ แล้วก็อีกแล้ว ช่วยเมตตากรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับให้ ช่องนี้มันเติบโตขึ้นเป็นชุมชนที่เราจะช่วยเหลือกันนะครับที่จะช่วยได้นะครับ ผ่านไพ่ผ่าน หลักธรรมะผ่านผ่านหลักจิตวิทยาผ่าน เรื่องเรื่องของเอ่อเวรกรรมเรื่องของ เอ่อสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่ระลึกได้ระลึกไม่ได้ทั้งหลายแหละเราจะร่วมกันหาทางออกนะครับช่วยกันแก้ปัญหานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีอวยพรเยอะมากนะเนี่ยวันนี้ <laughs> กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับมีอะไรทักทายมาไม่ว่าท่านเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศชาวอะไรก็แล้วแต่สวัสดีทักทายกันเข้ามานะครับยินดีต้อนรับท่านเสมอ ขอบพระคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ